มันเราบ่เป็นดอกให้ไหม มันก็เป็นเครื่องสิหลายดอกบ่บ่หลาย ดอกพุดก็งามงามขนาดดอกพุดกะสะอ่อนดอกพุดพุ่นนะ ค่ะ ต้นบักยมนี่นมาบ้านคนนิยมชมชอบต้นมะขามคนเก่งขามเขานี่ มีลูกย่างนี่นี่นี่ ต้นมะขามก็อยู่หน้าบ้านนะคะ ต้นบักยมนี่นมาบ้านคนนิยมชมชอบต้นมะขามคนเก่งขามเขานี่ มีลูกย่างนี่นี่นี่ ต้นมะขามก็อยู่หน้าบ้าน อ่าพวกพืช พวกอัน ของกินของอยากเนาะในครัวเฮือนเขาเนาะว่าไง อ่าคือพืชผักพืชผักสวนครัวมีทุกอย่างผลหมากรากไม้เพิ่นก็ได้ เมื่อใดกระทั่งแต่สวนแต่นาคันนี้เราบ่อยากเนาะ ใครในตะบ่มียามแล้งซานพากันหาว่าสันหาซื้อพร้อมได้ในยามเป็นการเป็นงานน่ะ น่ะพี่น้องเนี่ยมันเป็นอย่างที่เป็นจังซี่ คักแน่บางแน่ข้ามหมกทั่วข่อย หนาคักเด้งบ่เห็นฮอดคนเลยบ่เห็นฮอดทาง สไปขายสลัดใบกะเพราไหมอันนี้มันเราเป็นยอดไปเรื่อยๆไหมพันเดียวกันเลยค่ะในก็ซื้อมาน้ำกันเลย อ้าวพี่น้องคะเอาอันนี้พ่อแม่เอ้ยแบบนี้ โอ้เป็นแต่เป็นดอกไว้หันคือจังบ่เป็นนะสะอ่อนใบคุณนะสะอ่อนใบ โอ้ยคุณนะแม่นเบิดแล้วนี่ไอ้อันนี้พ่อแม่เอ้ยแบบนี้ โอ้เป็นแต่เป็นดอกไว้หันคือจังบ่เป็นนะสะอ่อนใบคุณนะสะอ่อนใบ โอ้ยคุณนะแม่นเบิดแล้วนี่มันเราบ่เป็นดอกให้ไหม มันก็เป็นเครื่องสิหลายดอกบ่บ่หลายคักแน่บางแน่ข้ามหมกทั่วข่อย หนาคักเด้งบ่เห็นฮอดคนเลยบ่เห็นฮอดทาง สไปขายสลัดใบกะเพราไหมคุณนะ ใบกะเพราก็งามงามพี่น้องเนี่ยงามคักแน่อยู่หน้าร้านอาหารก็งามเด้ยังวะ <laughs> คุณนะเบิ่ง มันบ่มีหน่วยไหม แทนที่มันสิเป็นดอกแล้วเด้มันละงามไปข้างหน้าพุ่นเด้นี่ งามไปบ่บ่ถอยเนี่ยว่าไงไอ้อันนี้พ่อแม่เอ้ยแบบนี้ โอ้เป็นแต่เป็นดอกไว้หันคือจังบ่เป็นนะสะอ่อนใบพุ่นนะสะอ่อนใบ โอ้ยพุ่นนะแม่นเบิดแล้วนี่ก่อนหน้า ก่อนหน้าที่สิฮ้อนจักหน่อยนะ เดือนกุมภามีนาคุณตามมาปลูกนะดกดกค่ะดอก ดอกลาดฟ้าค่ะ ต้นบักยมนี่นมาบ้านคนนิยมชมชอบต้นมะขามคนเก่งขามเขานี่ มีลูกย่างนี่นี่นี่ ต้นมะขามก็อยู่หน้าบ้าน คักแน่บางแน่ข้ามบักทั่วข่อย หนาคักเด้งบ่เห็นฮอดคนเลยบ่เห็นฮอดทาง สไปขายสลัดใบกะเพราไหม อันนี้ก็เครืออันดอกอัญชันค่ะ เครือดอกอัญชันกันก่อนหน้า ก่อนหน้าที่สิฮ้อนจักหน่อยนะ เดือนกุมภามีนาคุณตามมาปลูกนะดกดกค่ะดอก ดอกลาดฟ้าคักแน่บางแน่ข้ามบักทั่วข่อย หนาคักเด้งบ่เห็นฮอดคนเลยบ่เห็นฮอดทาง จะไปขายสลัดใบกะเพราไหมนี่บ้านนอกบ้านนาเขาน่ะนะขอกันกินได้ ขอกันกินได้สบายบ่ต้องซื้อต้องหากันพระอีตูอีเตอร์มันมาแข้งมักหยังวะนี่นี่บ้านนอกบ้านนาเขาน่ะนะขอกันกินได้ ขอกันกินได้สบายบ่ต้องซื้อต้องหากันพระอีตูอีเตอร์มันมาแข้งมักหยังวะนี่โอ้มันเป็นยังงามๆฝนตกแบบนี้มันงามหญ้าก็งามค่ะ หญ้างาม อันนี้ต้นมะยมอยู่หน้าบ้านอ่าพวกพืช พวกอัน ของกินของอยากเนาะในครัวเฮือนเขาเนาะว่าไง อ่าคือพืชผักพืชผักสวนครัวอะไรอันนี้พ่อแม่เอ้ยแบบนี้ โอ้เป็นแต่เป็นดอกใบหันคือจังบ่เป็นนะสะอ่อนใบพุ่นนะสะอ่อนใบ โอ้ยพุ่นนะแม่นเบิดแล้วนี่งามงามค่ะสีม่วง สีม่วงสวยงามค่ะ ดอกอัญชันก็ได้ แหมขอสะอ่อน สะอ่อนสะอ่อน มันคือนั้นเป็นอันไทยละเมื่อนั้นคือยังเห็นเป็นดอกอยู่คือพอเป็นดอกค่ะนี่ มันก็ยาวไปเรื่อยๆคือพอเป็นดอกค่ะเนี่ยนี่นี่อันเดียวนี่ดอกกระดาษช่อเดียวนี่เลย มีต้นบกม่อนไข่กับงามงามค่ะปีนี้ มันหนาหลายมันหนาหลายพี่น้องเอ้ยมันหนาหลาย ฮะ มา หนาคักหนาแน่งามงามค่ะสีม่วง สีม่วงสวยงามค่ะ ดอกอัญชันก็ได้ มันหนาหลายมันหนาหลายพี่น้องเอ้ยมันหนาหลาย ฮะ มา หนาคักหนาแน่ยอดกระถอดไปเรื่อยๆอันย่ามมันเดือนกุมภามีนาน่ะ ปลูกนั่นน่ะเป็นดอกจ้อดอกแต่เงาไปพี่เด้นี่ ดอกพุดก็งามๆขนาดดอกพุดกะสะอ่อนดอกพุดปุ่นนะ ต้นดอกพุดก็อยู่หน้าบ้าน อืม หญ้ากับพุ่นนะสะอ่อนหญ้ามึงแน่หญ้าก็ได้ โอ้พุ่นนะ มันหนาหลายมันหนาหลายพี่น้องเอ้ยมันหนาหลาย ฮะ มา หนาคักหนาแน่ มีทุกอย่างผลหมากรากไม้เพิ่นก็ได้ เมื่อใดกระทั่งแต่สวนแต่นาต้นดอกพุดก็อยู่หน้าบ้าน อืม หญ้ากับพุ่นนะสะอ่อนหญ้ามึงแน่หญ้าก็ได้ โอ้พุ่นนะ อยู่อันนี้เราเป็นดอกหน่อยๆเด้นี่มันเป็นอีหยัง จุ่มอีหยังมัน มันอีหยังของมันนี่ก็เป็นอย่างที่ คันนี้เราบ่อยากเนาะ ใครในตะบมียามแรงซานพากันหาว่าสันหาซื้อพร้อมได้ในยามเป็นการเป็นงานนะ นะพี่น้องเนี่ยมันเป็นอย่างที่เป็นอย่างซี่ อ่าพวกพืช พวกอัน ของกินของอยากเนาะในครัวเฮือนเขาเนาะว่าไง อ่าคือพืชผักพืชผักสวนครัวมันเราว่าเป็นดอกให้ไหม มันก็เป็นเครื่องสีหลายดอกบ่บ่หลาย มันหนาหลายมันหนาหลายพี่น้องโอ้ยมันหนาหลาย ฮะ มา หนาคักหนาแน่โอ้ยเป็นยังงามๆฝนตกแบบนี้มันงามหญ้าก็งามค่ะ หญ้างาม อันนี้ต้นมะยมอยู่หน้าบ้านมันเราว่าเป็นดอกให้ไหม มันก็เป็นเครื่องสีหลายดอกบ่บ่หลายโอ้ยเป็นยังงามๆฝนตกแบบนี้มันงามหญ้าก็งามค่ะ หญ้างาม อันนี้ต้นมะยมอยู่หน้าบ้านมันเราว่าเป็นดอกให้ไหม มันก็เป็นเครื่องสีหลายดอกบ่บ่หลายคักแน่บางแน่ข้ามหมกทั่วข่อย หนาคักเด้บ่เห็นฮอดคนเลยบ่เห็นฮอดทาง จะไปขายสลัดใบกะเพราแหม่แหมข่อยสะอ่อน สะอ่อนสะอ่อน มันคือนั้นเป็นอันไทยละเมื่อนั้นคือยังเห็นเป็นดอกอยู่คือบ่เป็นดอกค่ะนี่ มันก็ยาวไปเรื่อยๆแหมข่อยสะอ่อน สะอ่อนสะอ่อน มันคือนั้นเป็นอันไทยละเมื่อนั้นคือยังเห็นเป็นดอกอยู่คือบ่เป็นดอกค่ะนี่ มันก็ยาวไปเรื่อยๆอ่าพวกพืช พวกอัน ของกินของอยากเนาะในครัวเฮือนเขาเนาะว่าไง อ่าคือพืชผักพืชผักสวนครัวเขาออกล่างอยู่ไหม ที่ในเมืองเขาเจ้าเสาดอกเพิ่นไปห้อยมาไล่ขายด้วยนะคะ ห้อยมาไล่ก่อนขายโอ้ยคุณน่ะขาวอากลากจริงวะ อัปเดตให้เด้อค่ะเด้ออัปเดตให้เบิ้งค่ะ เบิ้งน้ำกันไปนี่ละค่ะ คือว่าเป็นดอกให้นะนี่นี่อันเดียวนี่ดอกกระดาษช่อเดียวนี่เลย มีต้นบกม่อนไข่กับงามๆค่ะปีนี้ เอิดบ่อยากค่ะพี่น้องคนนั้นไว้รับทราบอยู่ จนบ่อยากนึกว่ามันเป็นอย่างที่บ่อยากดอกมา ดอกคือบ่หลายคือบ่ดกคือย่ำแดงเนาะ ย่ำแดงของดกดกด้วยนี่ นี่พันธุ์เดียวกันเลยก็เอามาปลูกย่ำ เป็นอุโมงค์เลยค่ะเป็นอุโมงค์เลย จ้ะ เป็นอุโมงค์ลอดเอายังวะ มันหนาหลายมันหนาหลายพี่น้องโอ้ยมันหนาหลาย ฮะ มา หนาคักหนาแน่เอิดบ่อยากค่ะพี่น้องคนนั้นไว้รับทราบอยู่ จนบ่อยากนึกว่ามันเป็นอย่างที่บ่อยากเอาล่างอยู่ไหม ที่ในเมืองเขาเจ้าเสาดอกเพิ่นไปห้อยมาไล่ขายด้วยนะคะ ห้อยมาไล่ก่อนขายโอ้ยคุณน่ะขาวอากลากจริงวะ หนังหมุนมาด้วยนี่ หมุนมาน้ำมูเหนียว นะต้นกะเพราน่ะมาบุอึดแท้อยู่ในเมืองน่ะ แจ้งว่ามันอหย่างนี้นี่ซื้อก็ได้ นี่บ้านนอกบ้านนาเขาน่ะนะขอกันกินได้ พอกันกินได้สบายบ่ต้องซื้อต้องหากันพระอีตูอีเตอร์มันมาแข้งมักหยังวะนี่อึบนะคะ ต้นบักยมเนี่ยมาบ้านคนนิยมชมชอบต้นมะขามคนเก่งขามเขานี่ มีลูกย่างนี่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  ต้นมะขามก็อยู่หน้าบ้าน ย้ายมาหดบักทั่วได้ป่ะเนี่ย บักทั่วทั้งหน้า สองข้างอยู่นี่ค่ะสองสองแถว ต้นดอกพุดก็อยู่หน้าบ้าน อืม หญ้ากับพุ่นนะสะอ่อนหญ้ามึงแน่หญ้าก็ได้ โอ้พุ่นนะ ก่อนหน้า ก่อนหน้าที่สิฮ้อนจักหน่อยนะ เดือนกุมภามีนาคุณตามมาปลูกนะดกดกค่ะดอก ดอกลาดฟาดอยู่อันนี้เราเป็นดอกหน่อยๆเด้นี่มันเป็นอีหยัง จุ่มอีหยังฮะนี่ มันอีหยังของมันนี่ก็เป็นอย่างที่